ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ
Cherprang TV
สวัสดีค่ะ
วันนี้ปัง
ฮะ
ซื้ออะไรมาบอกเพื่อน
จะพาไปซื้ออะไรมา
ปิกาจู
ปิกาจูไหนดูสิ
君の虜になってしまえばきっと
ว้ายน่ารักจังเลย อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
จะเอาปิกาจูมาแข่งกับพี่โฮ่ง
ไหนไหนพี่โฮ่ง
นี่พี่โฮ่ง
โอ้พี่โฮ่งน่ารักไหนปิกาจูโอ้ดุกดิกดุกดิกดุกดิกโอ้ว้าว
ตรงนี้เร็วเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวรถมาหลบรถก่อน หลบรถก่อน ถ้าจะเล่นแบบนี้กลางถนนแบบนี้ต้องให้ผู้ปกครองดูแลนิดนึงนะคะ นี่แข่งกันอุ้ยกัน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 อุ้ยอุ้ยวิ่งแข่งกัน อุ้ยดู จะฟังวิ่งไปดูแล้ว เฮ้ยหมา ออกมาเลย เอาไปทำไมอ่ะมืดตื้อเลยในบ้านอ่ะ โอ้โห ดูพี่หมาสองตัวนะเฌอปรางไปได้ปิกาจูมาใหม่กับพี่โฮ่งมาใหม่ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นดูสิไปแล้วเอาไปนู่นอีกแล้ว กลับมากลับมากลับมา
หมาติดหลุม
อาเฌอปราง พี่โฮ่งตกหลุมแล้ว
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยสิ โอ้ยตกหลุมเลย เฌอปรางจะเล่นอะไรอ่ะ เอาถอยหลังลงเอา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 ดึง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  เฮ้ย อะไร
เนี่ยหน้าเหมือนกันเลยเราดูดิ
ไหน
เนี่ย
หน้าเหมือนเฌอปรางเลยปิกาจูหน้าเหมือนเฌอปรางเลย มาเลี้ยงหมาต่อ เฌอปราง
หมาติด
เฌอปราง
ช่วยด้วย
เฌอปรางมาดูแมวดิแมวมองใหญ่เลยอะ ดูเหมียวมันมอง ดูสิปิกาจูมันมีไฟด้วยโอ้มองไม่เห็นไฟน่ะ
พี่โฮ่งติดอ่ะช่วยพี่โฮ่งหน่อย
ห้องติดหลุม
พี่โฮ่งติดหลุม
อะไรคะ เพื่อนๆดู อุ้ยท่านี่ไงท่าหมากับท่าปิกาจูไง
ช่วยพี่โฮ่งก่อนนะ ช่วยพี่โฮ่งก่อนนะ
พี่โฮงติดแล้วน่ะโอ้จับมาคู่กันจับมาคู่กัน
โอเค
จับมาคู่กันเลย วางคู่กันสิ ว้ายน่ารักจังเลย
กอดกัน
อะไรนะ อะไรนะกอดกันเลยเหรอ เอ้าแยกทางกันอีกแล้วแยกทางกันอีกแล้วอาชปัง ไปได้หมามาสองตัว ชื่ออะไรนะชื่อปิกาจูกับห้องห้องใช่ไหม
โอเค
สีเหลืองสีเหลืองชื่อปิกาจู สีน้ำตาลตัวนี้ชื่อพี่ห้องดุกดิกดุกดิกดุกดิกเฌอปรางมีหมาตัวจริงมาแล้วเนี่ยเห็นไหมนั่น เห็นหมาตัวจริงมาไหม นะไหนเอาหมาเฮ้ย ดูทำหน้าดูหมา หมา เฮ้ยอันดูหมาสิลูกปิกาจูตรงขาหนูน่ะ โอ้ติดกันเลยว่ามันมีไฟด้วยแต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยเฌอปาง แบ่งกับอันเล่นคนละตัวลูก
โอเค
แบ่งกันเล่นนะคะ ขอดูไฟหน่อยสิ
โอเค
โอ้นี่ไฟสีแดงสวยจังเลยแต่มองไม่ค่อยเห็นปล่อยปิกาจูดินั่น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 โอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันไม่แย่งกันนะคะไม่แย่งกันนะเฌอปรางแบ่งน้องเล่นด้วยสิลูกไม่เอานะมันมีคนละตัวเนี่ยอันมาเอาตัวห้องก็ได้ อันมาเอาห้องนี่
โอเค
อันเอาตัวนี้ลูกนี่ นี่อันเอาตัวนี้ก็ได้เนาะนี่ เอาไปปล่อยตรงนู้นนะอ่ะถือเอ้าอันนั้นกลัว อัน กลัวแล้วไปแล้วอันนั้นเข้าบ้านแล้วเนี่ยอันกลัวตัวห้องตัวนี้นะมันมีไฟที่ตาด้วยเอาชะปังมาจากข้างนอกเสร็จก็มาเล่นต่อในห้องใช่ไหม ใช่ เอาเข้ามาเล่นในห้องต่อดูสิเพื่อนๆอุ้ยกลิ้งลงไปสองตัวเลย เฌอปรางเอาพี่ห้องกับพี่อะไรนะอีกตัวหนึ่งปิกาจูใช่ไหม ใช่ไหม
แม่เรียกเขามาหน่อย
อะไรนะ เรียกฮักอ๋อเฌอปรางเป็นฮักใช่ไหม ฮักเอาลงมา
โอเค
ฮักลงมาอู้ยเหยียบปิกาจูกับพี่ห้อง เล่นข้างนอกเสร็จก็มาเล่นต่อข้างในเพื่อนๆดูนี่ ไหนเอาปิกาจูลงสไลเดอร์อุ้ยมันเดินถอยหน้าหรือถอยหลังนะ มาแล้ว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  เอาใหม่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  ต่อไปตาใคร ตาเฌอปรางเหรออ่ะเฌอปรางบ้างอ่ะเฌอปรางบ้างมา
โอเค
เฌอปรางหรือฮัก ฮักอ่ะลงมา ลงมาเลย เฌอปรางดูพี่ห้องกับปิกาจูสิมันกระเดวกระเดวเลยอ่ะอยากเล่นสไลเดอร์ด้วยแล้วเร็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 ว ฮะปิกาจูขอปิกาจูกับพี่ห้องเล่นสไลเดอร์หน่อย
โอเค
เร็ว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 ปิกาจู เอาปิกาจูไหลลงมาโอ้ยมันเดินถอยหลังหรือเปล่ามาเร็ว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  ชน Pop It โอ้ยน่าสงสารอ่ะหลบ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 เดี๋ยวแม่จะเอาพี่โฮงไปขึ้นสไลเดอร์นะ
โอเค
หมดหรือเปล่าแหมพี่โฮงบอกว่าขอเล่นสไลเดอร์ด้วยได้ไหมคะ
โอเค
ได้ไหม ได้ไหม ได้โอเคพี่โฮงจะไปขึ้นสไลเดอร์ พี่โฮงดูตาพี่โฮงนะ ตาสีเขียวเลยนี่พี่โฮงมาแล้ว พี่โฮงมาแล้วคอยดูนะ อุ้ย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 ถ่านอ่อนหรือเปล่า ไปเร็ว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 อุ้ยชน Pop It จะไปชน Pop It ต่อไปตาปิกาจูเร็วต่อไปตาปิกาจูชะมังมาตาปิกาจูปิกาจูมา
กระโดด
เฌอปรางกระโดดเลยตาปิกาจูอ๋อปิกาจูปิกาจูลงสไลเดอร์มา
นี่เลย
ฮะ
นู่นเลย
เออเอาต่อไปตาเฌอปรางระวังระวังจะชนพี่ฮงกับปิกาจูนะ
โอเค
ตาเฌอปรางไปเลยหนึ่งสองสามโอ้โหยืนขึ้นเลยเอาหล่นลงไปแล้วตัวหนึ่งเอาสองตัวเลยโอ้โหไปแล้วอุ้ยเสียงดัง เข้ามาเล่นข้างในเสร็จแล้วเฌอปรางบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนสิลูกบ๊ายบายเดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ นี่เอาพี่โฮ่งกับปิกาจูมาเล่นสไลเดอร์แล้วให้เพื่อนๆดูแล้วนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฌอปรางด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปน่ารักน่ารักสนุกสนุกต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ